การลงทุนในหุ้น สำคัญกับชีวิตทุกคนจริงหรือ สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง The Shareholders และนี่คือ เล่าให้ฟังตอนพิเศษ สังเกตไหมครับว่าไม่ว่าตลาดหลักทรัพย์ของเราเนี่ยจะดีหรือว่าอยู่ในภาวะวิกฤตแค่ไหนก็ตาม เรามักจะเห็นคนที่ร่ำรวยจากการเล่นหุ้นอยู่ในสื่อต่างๆอยู่เสมอๆนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยสนใจที่จะเล่นหุ้นแล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่ตลาดหุ้น ไม่ว่าจะรู้จักการลงทุนมากหรือน้อย เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็อยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน ซึ่งการที่คนเรานั้นจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีอิสรภาพทางการเงินได้นั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับการเงินในชีวิตของทุกๆคน จริงๆแล้วคือการวางแผนการเงินนะครับไม่ใช่การเล่นหุ้น การเล่นหุ้นหรือว่าลงทุนในหุ้นนั้นเนี่ยเป็นเพียงหนึ่งในเครื่องมือที่จะพาเราไปสู่จุดหมายเท่านั้น ซึ่งใครจะทำก็ได้หรือว่าไม่ทำก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่ทุกคนควรจะทำก็คือการวางแผนการเงิน ซึ่งก็คือการหารายได้ การเก็บออม การแบ่งเงินไว้เป็นส่วนสำหรับรักษาพยาบาล หรือว่าทำประกันต่างๆไว้ หรือว่าแบ่งไว้สำหรับท่องเที่ยว หรือว่าสำหรับการศึกษาของลูก แล้วก็ทำเงินนั้นเนี่ยให้งอกเงยจนถึงวันหนึ่งที่สินทรัพย์ของคุณเนี่ยสามารถสร้างกระแสเงินสดครอบคลุมรายจ่ายทั้งหมดของคุณได้ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับ การลงทุนในหุ้นนั้นเนี่ยเป็นเพียงหนึ่งในเครื่องมือที่จะทำให้เงินที่เราเก็บออมจากการทำงานนั้นเนี่ยงอกเงยออกดอกออกผล แน่นอนว่าเครื่องมือเนี่ยไม่ได้มีอย่างเดียวให้เราเลือกนะครับ บางคนอาจจะถนัดอสังหาริมทรัพย์ ซื้อคอนโดให้เช่า ทำบ้านเช่า หรือว่าห้องเช่าให้เช่า บางคนอาจจะสบายใจที่จะลงทุนในตราสารหนี้ บางคนอาจจะลงทุนในพระเครื่อง บางคนอาจจะลงทุนในนาฬิกา หรือว่าบางคนลงทุนในธุรกิจของตัวเองซึ่งก็ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าใครมีความสนใจแล้วก็มีความถนัดในด้านไหน และวิธีไหนเนี่ยเหมาะกับช่วงอายุหรือว่าระยะเวลาที่เราพอจะมีแรงทำงานได้ เช่นคนที่อายุน้อยๆเนี่ยอาจจะสามารถลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความผันผวนมากในระยะสั้น แต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยก็มากด้วย ในขณะที่คนที่อายุมากแล้วเนี่ยถ้าจะเอาเงินไปลงในสินทรัพย์เสี่ยงสูง ถ้าเกิดมันผันผวนมากๆ แล้วคุณไม่มีรายได้ใหม่เข้ามาเนี่ย และคุณจำเป็นต้องใช้เงินแบบนี้ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับอาจจะเหมาะกับแผนการเงินที่เน้นรักษาเงินต้นแล้วก็ได้ผลตอบแทนพอประมาณก็พอ ซึ่งถ้าพูดไปแล้วเนี่ยคนที่อายุน้อยๆนั้นน่ะค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ ถ้ารู้จักวางแผนการเงินได้ตั้งแต่เด็กๆ รู้จักเก็บออมได้เร็ว รู้จักสร้างสินทรัพย์ รู้จักสร้างกระแสเงินสด ก็จะสามารถเดินไปสู่จุดหมายได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยผมอยากจะบอกว่าการมีอิสรภาพทางการเงินของแต่ละคนนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเท่ากันในแง่ตัวเลขนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเดือนหนึ่งเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทก็พอ บางคนอาจจะบอกว่าต้องการ ห้าหมื่น บางคนอาจจะต้องการแสนหนึ่ง ต้องการล้านหนึ่ง ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของแต่ละคนนะครับ คือถ้าตัวเลขไหนเนี่ยสามารถครอบคลุมรายจ่ายทั้งหมดของคุณได้ อาจจะมีเงินเหลืออีกสักหน่อย และคุณพอใจกับการใช้ชีวิต ก็อาจจะเรียกได้ว่าจุดนั้นเนี่ยคืออิสรภาพทางการเงินของคุณแล้วนะครับ ยังไงผมก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยประสบความสำเร็จในการลงทุน แล้วก็พบกับอิสรภาพทางการเงินที่เป็นของตัวคุณเองได้ในเร็ววันนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับใคร ไม่จำเป็นต้องแข่งกับใคร ขอให้โชคดีในการลงทุนครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ